ทำส้มตำกินกันค่ะวันนี้ วัตถุดิบง่ายๆของเรานะจ๊ะ มี มะละกอค่ะ มะเขือเทศ พริกแห้ง มะกอก มะนาว จะใส่เป็นมะกอกก็ได้หรือมะนาวก็ได้นะคะ แต่ในคลิปนี้จะใส่เป็นทั้งสองนะคะ รสชาติจะออกอมเปรี้ยว แล้วก็ ปลาร้า ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นปลาร้าต้มสุกแล้ว ชูรส น้ำปลา น้ำตาลเล็กน้อย คนให้เข้ากันนะคะ เราจะกินแกล้มกับ ผักนะคะ แล้วก็จะมีทอดไข่ด้วยนะคะ เป็นผักดอง เราทำเองนะคะ คั้นเองผักดอง แล้วก็ทอดไข่ด้วย ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะกอกของเรา ใส่ลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้นะคะ ผสมกับน้ำปลา ชูรส น้ำตาล ตามใจชอบ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นมะละกอของเราเลยค่ะ ตำได้เลยค่ะ ตำประมาณนี้ได้ที่แล้วค่ะ อุ้ยหอม ไปชิมดูนะคะ มีความหอมของมะกอก ความหอม ความนัวของน้ำปลาร้า เราจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ ประมาณนี้คือ อร่อยมากค่ะ ไปชิมดูแล้ว ทำง่ายๆ เราก็จะไปจัดจานพร้อมเสิร์ฟกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำของเรา สูตรนี้ทำง่ายอร่อยด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ